ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม ครับ มากินข้าวเที่ยงพี่น้องครับผม ครับ คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับผม มาโรงพยาบาลพี่น้องครับผม มาเฝ้าผู้ป่วยครับผม มื้อนี้ก็เลยได้เวลากินข้าวครับผม เวลาก็เที่ยงแล้วครับผม ครับ หลังจากหาข้าวหายาให้คนป่วยกินแล้วครับผม เฮาก็สิพาพี่น้องมากินข้าวนะครับผม มื้อนี้มีเมนูคือเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับผม ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างโรงพยาบาลนะครับผม ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวรถเร่ครับผม ครับ อยู่ข้างโรงพยาบาล ผมผ่านไปผ่านมาก็เห็นคนกินหลายพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยคิดอยากครับผม หลังจากกินข้าวมันไก่ กินข้าวกล่อง กินมาม่า กินทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หลายเติบแล้วผม ก็หลายอย่างแล้วครับผม เพราะว่ามันอยู่หลายมื้อนะครับผม ผมก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผม พาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับผม นี่ครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวครับ แข็งหลายบ่ได้พี่น้อง คันแข็งหลายมันสิขวม นี่ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวสวยๆ โพมครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นรถเร่นะครับ เพราะว่าบางเทื่อแต่เก่าแต่กี้เพิ่นก็ใส่ถ้วยอย่างดีพุ้นล่ะ คนกินไปกิน ผู้ลางคนกินแล้วก็เอาไปนำครับ ผมก็เลยใส่ตัวนี้ครับผม ก็กินแล้วก็เก็บถิ่มถังขยะครับผม บ่ถิ่มกระเจิดกระจายแล้วครับผม ครับ มาพี่น้องครับ นี่ผมก็มานั่งกินอยู่แยกตะวันตกโรงพยาบาลพี่น้องครับ แยกตะวันตกทางหลังโรงพยาบาลนะครับผม อันนี้เป็นคลองรอบ เป็นคลองคูเมืองนะครับผม อันนี้ผมนั่งอยู่ทางคูเมืองครับ นั่งเป็นแบบเป็นคล้ายๆว่าเป็นสวนสาธารณะครับผม ทางพุ้นก็เป็นหม่องออกกำลังกายนะครับผม ครับ หม่องนี้เพิ่นก็ติดป้ายอย่างดีครับ โปรดรักษาความสะอาดนะครับ ผู้ใดเข้ามานั่งเล่น นั่งเซามีแฮงครับ นั่งนอนเล่น นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งอ่านหนังสือหยังกะ หรือว่าแล่นออกกำลังกาย มีเครื่องออกกำลังกายครับผม จั่งใดกะขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดซ่อยกันครับ เพื่อบ้านเมืองของเฮานะครับผม ครับ มื้อนี้อีสาน โสเหร่เฮาพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม บ่เว้าหลายใหญ่ห้างผมพี่น้องครับ เพราะว่าอยากข้าวไปแฮง หิวข้าวครับ ครับ กินให้เบิ่งครับผม แซ่บๆครับ อันนี้เป็นบะหมี่ครับ บะหมี่เหลืองครับ นอกจากเฮากิน เฮาสิเว้ากับพี่น้องโสเหร่ไปนำ ไปกินผู้เดียวกับโสเหร่ผู้เดียวพี่น้อง ลูกชิ้น ราคา 40 บาทครับ ก็ถือว่าบ่แพงครับ ว่าได้ถ้วยใหญ่ๆ นี่ครับ มีถั่วงอกนำ แซ่บ มีลูกชิ้น มีเนื้อหมู แซ่บๆพี่น้อง บะหมี่ลวกนุ่มๆครับ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์พี่น้อง ก็จะมีตลาด ครับ ตลาดถนนคนเดินอยู่เส้นนี้แหละพี่น้องเส้นหน้าโรงเรียนเมือง มาฮอด อุตสาหกรรมละเอียดนี่ แยกนี้แหละครับเพิ่นสิมีถนนคนเดินครับมื้อแลงคันเฮาเพิ่นมีโอกาส สิพาพี่น้องเบิ่งครับผมคันบ่มีโอกาสผมก็สิกลับบ้านตะเวน ครับเพราะมีภารกิจนะครับผม นี่ครับ นี่แหละครับเป็นสี่แยกนี่สี่แยกเป็นสี่แยกหลังโรงพยาบาล หลังโรงพยาบาลทางตะวันตกนะครับผมครับทางอีกมุมหนึ่งก็เป็นเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนั่งอยู่จุดนี้ ครับตรงข้ามนี่ก็เป็น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับผมอยู่ทางนี้ครับ มากินครับกินไปเรื่อยนะครับผมอันนี้ก็ บรรยากาศ อยู่คูเมือง แซ่บครับ บางเทื่อ กับข้าวกับน้ำ ขึ้นอยู่กับ บรรยากาศนำพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความ อุดมสำบาย ความอยู่ดีมีแรง คันเฮาอยู่ดีมีแรงกินหยังก็แซ่บ บ่ว่าสิเป็นข้าวข้างทางบ่ว่าสิเป็นภัตตาคาร คันร่างกายเฮาสมบูรณ์ดี บ่มีโรคภัยเบียดเบียนนี่กินอยู่ไสก็แซ่บพี่น้อง สุดยอดครับ อันนี้ผมสั่งเป็นลูกชิ้นปลา ครับ เป็นฮอทดอก นะครับ ไม่เป็นมันหนังกรอบจ้ะ <coughs> อุดหนุนกันไปพี่น้องเอ้ยเห็นมันเฮ็ด ก็อยากกินนำ จะได้ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ นี่ครับการอยู่การกิน ของเฮา สำหรับผู้ใดอยากให้ ทีมงานอีสาน โสเหร่เฮา ไปโสเหร่เรื่องหยังพี่น้องครับบอกมาครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวสินำไปฮอดหม่องครับผม เดี๋ยวสิเป็น ออนแอร์ออกอากาศให้ไปรีวิวสินค้าให้พี่น้องครับผมเดี๋ยวจัดให้เต็มๆพี่น้อง รีวิวสินค้าแบบ ธรรมชาติพื้นๆบ่มีการตัดต่อบ่มีการ ใส่ location บ่มีการใส่ เอฟเฟกต์หยังพี่น้องครับผมเอาแบบธรรมดาครับผม เพราะว่าแต่มื้อนี้ผมเน้นแบบธรรมดาผมสิบ่เน้นตัดต่อหยังแล้วครับผม ครับเพราะว่า บ่มีเวลาสิไปตัดต่อพี่น้องครับ แล้วก็บ่รู้ว่าสิตัดต่อให้หยังครับเอาแบบธรรมดาพื้นๆ เอาแบบ ของแท้เลยพี่น้องครับแค่อัดเป็นคลิปมาแล้วก็ลงเลยครับผม ผมบ่อยากตัดต่อแล้วพี่น้องครับผมกินครับกิน เจอกับกดติดตามเนี่ยพี่น้องเด้อ ช่องอีสาน โสเหร่ครับผม หรือว่าทาง Facebook ก็อีสาน โสเหร่คือเข้าพี่น้อง นะครับผม เฮารับถ่ายทำ ชีวิตอีสานครับอีสานของเฮาเป็นจั่งใด เฮาสินำไปเบิ่งพี่น้องครับคันมีโอกาสนะครับช่วงนี้บ่ค่อยมีโอกาสนะผม ส่วนมากก็ใส่แต่อยู่ขวางล่ะกินข้าว น้ำซุปสิแซ่บๆพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวนี่ผมซิมมาก่อน ซิมเดี๋ยวใส่เครื่องปรุง ตามประสบการณ์ นี่มากินแบบคนรวยพี่น้องครับ กินแล้วถิ่มเลย ถ้วยส่วนมื้อนี้ สดร้อนๆอุ่นๆ กับบรรยากาศเย็นๆพี่น้อง สุดยอดเลย นั่งอยู่ใต้ร่ม เป็นหยังล่ะ อินทนิลเด้อ กับต้นฮ่ม ขึ้นคุ้น <coughs> เห็นบ่ได้นำมานำ ถ้าต่อตรงไปเป็นกองฉลากพี่น้องพอดี <coughs> แซ่บแซ่บ แซ่บจนไหนพี่น้อง ไปอยากมาเที่ยวหัวโบสถ์ก็มาเด้อครับเด้อ ผมเที่ยวไปที่มาเสือผมบ่ได้เข้าเบิ่งเที่ยวหัวโบสถ์ก็ได้ ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว สดอุ่นๆครับพี่น้อง <coughs> ครับ นั่งอยู่ข้างคลองเย็นดีๆ พี่น้อง อากาศบ่ฮ้อนคัก แล้วก็บ่หนาวคัก อากาศประมาณเที่ยงๆ นี่พอดี มาแล้วพี่น้องครับผม นี่หม่องผมนั่งอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศหม่องผมนั่ง คูคลองครับ นั่งอยู่คูคลอง นี่เป็นสามารถออกกำลังกายได้พี่น้องครับ พุ้น ออกกำลังกายได้ พุ้น ทางพุ้นเป็นหม่องออกกำลังกายนะครับ เด็กน้อยกำลังออกกำลังกายอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะคือคูคลอง คูคลองรอบเมืองครับผม ทางพุ้นก็เป็นโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดครับผม ส่วนมากเด็กน้อยบ้านเฮามาเรียนนี่แหละครับผม นี่ก็เป็นคลอง มื้อแลงวันเสาร์ วันศุกร์กับวันเสาร์ครับผม แลงวันศุกร์วันเสาร์สิมีถนนคนเดินครับผม หม่องนี้ปกติเพิ่นให้จอดรถ แต่ว่าวันศุกร์นี่ วันศุกร์วันเสาร์เพิ่นบ่ให้จอดรถ หลังจากบ่ายโมงเป็นต้นไปฮอด 5 ทุ่มพุ้นนะพี่น้องครับผม เพราะว่าเพิ่นสิมีตลาดเนาะพี่น้องครับผม นี่ล่ะ ถนนคนเดินร้อยเอ็ดนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับบรรยากาศ อันนี้กำลังเย็นดี สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมุมต่างๆ ของร้อยเอ็ดนะครับผม ผมนั่งกินข้าวอยู่นี่ก็คือมากินข้าวช่วงพักเที่ยงนะครับผม จักหน่อยผมก็สิขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปดูแลผู้ป่วยนะพี่น้องครับผม <coughs> ก็คันมีโอกาสเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งมุมต่างๆ ของเมืองร้อยเอ็ดครับผม ก็บ่ได้ย่างเบิ่งหลาย ก็เบิ่งพอหอมปากหอมคอนี่พี่น้องเนาะ นี่ครับ ตอนนั้นรถแล่นไปมาก็นะครับ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อพุ้น นี่ครับ ไปไสมาไสก็อย่าลืมครับ พกแมส <coughs> ใส่แมสครับ ใส่ปิดปาก ปิดปากครับ บ่แม่นว่าห้อยคางครับ ผู้ลางคนว่าห้อยคาง ใส่แมสใส่คาง ส่ำใส่ถุงยางไข่หำ <laughs> เอา ไปซะนี่ครับ พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ